ครับ สวัสดีครับ MuuMuu BadAss ครับ เดือนละ Dill เดือนกันยายนนะครับ เราจะมาทำสอง drill นะครับ drill ที่ หนึ่ง ก็คือ Presentation Drill นะครับจากโรนินนะครับ drill ที่ สอง เป็น Bill Drill จาก X ray Alpha นะครับ พูดถึง drill แรกนะครับก็คือ Presentation Drill ก็จะแบ่งเป็น สอง drill ย่อยนะครับ คนที่จะมาเจอกับโรนินนะครับ เดี๋ยวคุณจะได้ยิง drill นี้แน่นอนนะครับ drill แรกนะครับก็คือการที่เรานะครับ ปืนถือปืนในท่า High Compress หรือท่า สาม นะครับ แล้วก็แทงปืนออกไปนะครับ ถึงเป้าศูนย์ชัด ลั่นไกปั้งนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ drill นี้นะจะทำให้เรานะครับรู้จักกับปืน รู้จักกับไกปืนของตัวเองนะครับ จากปืนจากศูนย์ ใครที่ใช้เป็น red dot เหมือนผมเนี่ยใช้เป็น red dot ด้วยแล้วก็ศูนย์เปิดด้วยเนี่ยก็จะถ้าใช้ศูนย์เปิดก็โฟกัสที่ศูนย์หน้านะครับ แล้วก็แทงปืนออกไปปั้งนะครับ ดึงปืนกลับเข้ามา ปั้ง ดึงปืนกลับเข้ามานะครับ ปั้งนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือการที่เรานะซื่อสัตย์กับนิ้วของเราว่าจังหวะเนี้ยเราอยู่แตะอยู่ที่อยู่ที่ wall พอดีนะครับ แล้วก็ตอนที่เดินไปก็เพิ่มไปจนแขนเราตรึง หรือศูนย์คุณได้แล้วเนี่ยคุณก็ลั่นไกปั้งนะครับ อาจจะเป็น surprise shot โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยครับ สิบ นัดนะครับ ระยะ สาม หรือ ห้า หลาก็ได้นะครับ Presentation Drill drill ที่ หนึ่ง นะครับ แทงปืนออกไป ศูนย์ชัด นิ้วเดินลั่นไกครับ เดี๋ยวผมลอง dry fire ก่อนสัก สาม รอบนะครับ พร้อมแทงมองเห็นศูนย์หน้า โฟกัสศูนย์หน้า แทงปืนออกไป ศูนย์ชัด ลั่นไก ถ้าผมผมเป็น red dot เนี่ย โฟกัสที่บริเวณศูนย์หน้าปุ๊บ เห็นพอเห็น red dot โฟกัสลั่นไกนะครับ เดินไกลไปด้วยนะครับ แตะที่ wall เดิน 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 ลั่นไก แทงปืนออกไป ศูนย์ชัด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  ลั่นไก นะครับ สิบ ครั้ง เสร็จแล้วก็เพิ่มความเร็ว โอเค ก็ จบไปนะครับสำหรับ Presentation Drill Drill แรกนะครับ ก็มาดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ แทงปืนออกมาศูนย์ชัด ผมเดินตามมาเดินตามมาแล้วผมก็ลั่นไกนะครับ จบ drill ที่ หนึ่ง ของ Presentation Drill นะครับ Presentation Drill นะครับ ในชุดที่สองนะครับลำจะเรียกว่า Diving Drill นะครับ ก็คือการใช้ ช่วงเอวของเราเนี่ยในการสวิตช์เปลี่ยนเป้านะครับสวิตช์เปลี่ยนเป้านะครับ เดี๋ยวผมจะได้ให้ดูก่อนนะครับ โดยผมจะโฟกัสที่เป้าขวานะครับ สวิตช์มาซ้าย แล้วก็สวิตช์กลับไปขวายิงนะครับ โฟกัสที่เป้าขวา สวิตช์มาซ้าย สวิตช์มาขวายิง นี้มาเริ่มจากเป้าซ้ายนะครับ เริ่มจากเป้าซ้าย สวิตช์มาขวา สวิตช์มาซ้ายยิงนะครับ เริ่มจากเป้าซ้าย สวิตช์มาขวา สวิตช์มาซ้ายยิง โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยครับ สิบนัดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ยิงเป้าขวาก่อน
โอเคยิงปืนครับ
Stand by up สวิตช์ซ้ายสวิตช์ขวายิง นะครับ พร้อมสวิตช์มาซ้ายสวิตช์มาขวายิง อ่าอันนี้สังเกตเลย อันเนี้ย คือการที่มาไม่ถึง นะครับมาไม่ถึง แต่ว่าไกลเราอะเดินมาแล้วนะครับฉะนั้นเอาใหม่นะครับมีโอกาสเอาใหม่ พร้อม สวิตช์มาซ้ายสวิตช์มาขวายิง นะครับพร้อมสวิตช์มาซ้ายสวิตช์มาขวายิง พร้อมสวิตช์มาซ้ายสวิตช์มาขวายิง โอเคนะครับเหลือห้านัดนะครับต่อไปจะเริ่มทาง ซ้ายสวิตช์มาขวาสวิตช์มาซ้ายยิงนะครับพร้อม สวิตช์มาขวาสวิตช์มาซ้ายยิงนะครับพร้อม สวิตช์มาขวาสวิตช์มาซ้ายยิง พร้อมสวิตช์มาขวาสวิตช์มาซ้ายยิงนะครับ พร้อมขวาซ้าย พร้อม ขวาซ้าย เห็นไหมครับไปไม่ถึงอีกแล้วสืบเนื่องจาก drill ที่หนึ่งนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจกับไกปืนของเราให้ได้ ดีที่สุดจากการที่เราแทงไปตรงๆเป็นการสวิตช์มาขวาสวิตช์มาซ้าย สวิตช์มาซ้ายสวิตช์มาขวาการใช้ body ตัวบิดไม่ใช่ลากมือนะครับและตัวคุณยังอยู่ตรงนะครับ body คุณต้องไป body คุณต้องไปใช้ body ในการ control นะครับเดี๋ยว ผมจะทำ โฟกัสที่เป้าขวาสวิตช์มาซ้ายหนึ่งนัดสวิตช์มาขวาหนึ่งนัด อ่าให้ดูหนึ่งครั้ง สวิตช์มาซ้ายสองนัดสวิตช์มาขวาสองนัดนะครับอีกหนึ่งครั้งขวาสองนัดกลับมาซ้ายสองนัด นะครับแล้วก็ซ้ายหนึ่งนัดขวาหนึ่งนัดกลับมาซ้ายโอเคมาลองดูกันนะครับ พร้อม ซ้าย นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปเป็นสองนัดนะครับพร้อม อ่ะ สังเกตไหมครับว่า ของผมเนี่ยกลับมาเกิน ใช่ไหม กลับมาเกินหนึ่งนัดก็ไม่เป็นไรอยู่ที่เราต้องฝึกฝึกให้ชินฝึกบ่อยๆนะครับต่อมาเริ่มจากเป้าซ้ายนะครับ พร้อม นะครับ ต่อไปเป็นสองนัด พอไม่เอ่ย ไม่เป็นไร พร้อม โอเค ก็ ลองไปทำกันดูนะครับเอ่อสอง drill presentation นะครับ drill แรกก็คือการรู้จักกับไกปืนของคุณนะครับ drill ที่สองคือรู้จักกับการ move ใน body ของคุณนะครับในการ transition เป้านะครับ โอเคเดี๋ยวไปเริ่มทำ drill ที่สามก็คือ drill จาก X-ray Alpha นะครับเป็น Bill Drill นะครับเดี๋ยว drill ต่อไปนะครับเราจะยิง drill ของ X-ray Alpha นะครับโดยเริ่มที่ยี่สิบห้าเมตรนะครับเริ่มที่ยี่สิบห้าเมตร นะครับ ยิง Bill Drill หกนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหลังจากนั้นเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ไป เคลื่อนที่ไปที่สิบเมตรนะครับ ยิง Bill Drill อีกหกนัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเสร็จแล้วสไลด์ค้างเปลี่ยน magazine นะครับ ยิง Bill Drill ระยะห้าเมตรอีกหกนัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับเสร็จแล้วเก็บปืนเข้าซอง นะครับ โดยนะครับผมจะทำกับปืนสามชนิดนั่นก็คือปืน Sig Sauer X ไฟว์ Legion Sig Sauer Xcaay Legion แล้วก็ Sig Sauer พี สามหกห้า นะครับก็จะเป็นปืนขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กมากๆกับชุดทำงานเรามาดูกันว่าอันไหนมันมีความเหมาะสมในแต่ละสถานการณ์มากกว่ากันโอเคเรามาดูกันครับ โอเคพร้อม เอ่อ ชุดแรกจะยิงด้วย Sig Sauer X ไฟว์ Legion นะครับติด Dot Romeo สาม Max นะครับซองเลเวลสามนะครับ และ Bit Force
Are you ready? Stand by. มันไม่ดัง
มันจะ
แป๊บนึงนะ
มันจะ delay ครับ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้ครับโอเค
โอเค
พร้อม
โอเค stand by.
โอเค นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไกผมมันไม่ reset ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เก็บปืน อยู่ครบไหมเนี่ย ยี่สิบห้านัด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อ๋อ ครบ สิบแปด นัดนะครับ หลุดโซน A มา หนึ่ง สอง สาม สี่ หลุดโซน A มา สี่ นัด นะครับ โอเค X ไฟว์ Legion หลุดโซน A มา สี่ นัด เดี๋ยวไปดูกัน X Carry Legion จะเป็นยังไง เวลาเท่าไหร่นะพี่ โห ยี่สิบจุดสามเจ็ด นะครับ เวลาเกินไป ไม่เป็นไร มันต้องให้ยิงให้จบภายในเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ เอ็กซ์ ไฟว์ จะใช้เป็นการขีดเฉยๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เดี๋ยวขอจดไว้ก่อนนะครับ เอ็กซ์ ห้า หลุดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม บี หนึ่ง สี่ เวลาเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบจุด สามห้า ไหมอ่ะ ยี่สิบจุดสามห้า โอเค เดี๋ยวมาดู X Carry Legion
จานเปลี่ยนปืนนะ
เปลี่ยนแล้วครับ ครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนปืนกันนะครับ ต่อไปเป็น X Carry Legion ที่เปลี่ยนง่ายอย่างนี้เพราะใช้ตัวปลดเร็วของ Alien Gear นะครับ ยิงชุดที่สองนะครับ ชุดทำงาน กับปืน Sig Sauer X Carry Legion เป็นปืนขนาดกลางนะครับ ติดดอทเหมือนกัน ซองเปลี่ยนแต่ซองนะครับ เปลี่ยนแล้วเป็นซองเลเวลสองครับปลดล็อกนิ้วโป้ง นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอยู่ครบ สิบแปด นัดหรือไหม เวลาจะทันไหม สิบห้า วินาที
บาย โอ้โห โอ้โห
เช็ค โอเค
เข้าเสื้อ หนึ่งวิ
เท่าไหร่นะ
สิบสี่จุดห้าเก้า
โอ้โห สิบสี่จุดห้าเก้า เดี๋ยวมาดูกันว่าครบไหม
สิบแปดนัด
อันนี้ใช้การกากบาทนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ๋อ สิบแปด โอ้ แต่อันนี้กลุ่มของผมเนี่ย มันจะสูงขึ้นไป โอเค เดี๋ยวต่อไป ยิงด้วย พี สามหกห้า อันนี้ไฮไลท์เราเลย ไป ก็ ครับก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนปืนอีกนะครับเป็นปืน พี สามหกห้า นะครับ เลเวลสองนะครับปลดล็อกนิ้วโป้ง โอเค magazine ทีนี้ พี สามหกห้า ผมมีแค่สองแม็กไม่เป็นไร กลัวมากเลยวิ่งแล้วแม็กร่วงเนี่ยขันก่อน ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
อะไรอะไร
สิบสองนัด โอ้โคตรไกล มา พี สามหกห้า full gear สิบ
Stand by.
เช็ค
สิบห้าจุดเก้าเจ็ด
สิบห้าจุดเก้าเจ็ดโอ้ทีนี้ต่ำหมดเลย ปากกาอยู่ไหนวะเนี่ยปากการ่วง มา
วงกลมเลย
วงกลม นะครับเดี๋ยวเราจะวงกลมกันครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบหนึ่ง สามสิบสี่ ห้า
ไอ้เหี้ย
เกินด้วยแสดงแสดงแสดงว่าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าไม่
เฮ้ยเกินด้วย
อยู่นี่ เดี๋ยวเอาใหม่นะหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเนี่ยแหละสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแหละ นะก็ครบสิบแปดนัดเวลาเท่าไหร่นะครับ
หนึ่งห้าจุดห้าจุดเก้าเจ็ดครับ
สามหกห้า เอ่อหนึ่งห้าจุดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เอ่ออันนี้ carry carry เนี่ยหนึ่งสี่จุดห้าเก้า โอเคฝนตกแล้วเดี๋ยว เราไปเปลี่ยนนะครับเป็นชุด เอ่อเสื้อคลุมกัน นะครับ ไปครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนนะครับเป็นเอ่อใส่เสื้อคลุมนะครับอันนี้ก็จะผมจะใช้เป็นตัวคลิปหนีบเข็มขัดนะครับจาก Alien Gear นะครับความพิเศษของมันก็คือ ถ้าเราหนีบปกติแบบนี้นะครับเป็นก็ก็เหมือนคลิปทั่วๆไปเลยก็คือปลดดึงออกมันก็หลุดละนะครับแต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่เรานะครับใส่ซองปืนเข้าไป นะครับเราจะไม่สามารถดึงมันได้เลย มันจะไม่หลุดนะครับดึงหลุดอย่างเดียวก็คือเข็มขัดหรือหลุดออกไปเลยขาดออกไปเลยนะครับก็เป็นความพิเศษของ Alien Gear นะไปเดี๋ยวเราไปลุยใส่เสื้อคลุมกัน โอเคเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการใส่เสื้อคลุมนะครับเปรียบเสมือนเป็นชุดนอกเครื่องแบบแต่ยัง พกซองนอกอยู่นะครับซองที่ใช้ก็จะเป็น Rabbit Force Slim นะครับปลดล็อกนิ้วโป้งนะครับ สองศูนย์ X Carry Legion นะครับเป็นไซส์กลางนะ ไอ้สัส โอเคลุย
Stand by
ไอ เช็ค เวลาครับ
หนึ่งห้าจุดเก้าเก้า
หนึ่งห้าจุดเก้าเก้าโอเคเดี๋ยวลืมปากกาอีกแล้ว กากบาทนะหนึ่ง สองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสาม สิบแปดครบหนึ่ง ห้าจุดเก้าเก้า
เก้าเก้าครับ
โอเค เดี๋ยวเรามาดู พี สามหกห้ากัน โหไกลเหมือนกันนะ
ไกลอยู่
ไกลนะเหนื่อยนะ
เหนื่อย ครับ พี สามหกห้านะครับซองนอก นะ ดูกัน สิบ
โอเค stand by
เช็ค เวลาครับพี่
หนึ่งเจ็ดจุดสามหนึ่ง
หนึ่ง พี สามหกห้า หนึ่งเจ็ดจุดสามหนึ่ง เป็นเอ่อ ขีดนะครับครบไหมเนี่ยอยู่ในหมดอันนี้เลยหนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกแล้วก็สิบเจ็ด โอ้ สิบเจ็ด
หาย
หาย
หายหนึ่งนัด นะครับ โอเคเหลืออีกหนึ่งอย่างก็คือ conceal สามหกห้านะครับครับ เอ่อชุดสุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับก็จะเป็นการยิงจาก พี สามหกห้านะครับในการพกในนะ ว่า จะสามารถทำเวลาได้ทันไหมสิบห้าวินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวพร้อมแบบสักครู่นะครับ
อย่ายื่นมือไปนะระวังนะ
Safe
Stand by.
เช็ค Safe
หนึ่งหกจุดหกแปด
หนึ่งหกจุดหกแปดขอปากกาหน่อยครับ
อ่ะ
โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สิบห้า สิบหก นี่สองรูปะเนี่ย โอเค สองรู สิบเจ็ด ก็ไปสวรรค์หนึ่งนัด น่าจะอันนี้แหละ
อ๋อ
ก็เท่าไหร่นะครับ
หนึ่งหกจุดหกแปด
P อ่ะ P B ละสามหกห้าหนึ่งหก
จุดหกแปด
จุดหกแปด โอเค พกในหนึ่งหกแปด ก็ไม่แย่นะ แล้วเราจะลุยไปกับโทโป้ครับ โอเค First time P สองสองหก Legion
มี timer ไหมโอเค Shooter, you ready? Stand by. ไป
เช็ค
สิบห้าจุดแปดหนึ่ง
ยี่สิบห้าถึงห้าเปิดไฟฉาย
เอ้ shooter are you ready?
Ready.
อย่าพึ่งนะ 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 โอเค Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
ช่างแม่ง ช่างแม่ง เดี๋ยวดูเวลาจากกล้อง
ได้ไม่ใช่ปัญหา ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่ากลุ่มยังไม่ได้ ก็เอาไปทับดูนะครับ Drill จาก X-ray Alpha นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ควรที่จะเลือกดูว่า ควรจะใช้ซองแบบไหน ปืนแบบไหนนะครับ ความแม่นยำความอะไรนะครับ ก็ไปพิจารณาดู เดี๋ยวเรามาสรุปกัน โอเคแค่นี้ครับ ครับ เรายิงทดสอบกันไปจบแล้วนะครับสำหรับ Bill Drill ของ X-ray Alpha นะครับเดี๋ยวก็มาสรุปกันทีนี้ในชุดแรกก่อนที่เป็นชุด Duty ใส่เวสเข็มขัด ซองพกนอกความสามารถของปืน Full Size นะปืนที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ ไฟว์ Legion ผมใช้ซองตัวนี้นะครับ ซองเลเวลสามนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปืนผมไกมันไม่ค่อยคืนนะครับ ก็จริงๆมันจะมีสองนัดที่หลุดโดดกลุ่มไปเลยก็คือนัดนี้ครับนัดนี้นะครับ กลุ่มก็จะเป็นสามเหลี่ยมประมาณนี้นะครับ เวลาก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดสามห้า นะครับ เพราะว่าติดที่อุปสรรคที่ไกลปืนนะครับ ต่อมา X Carry Legion นะครับ เป็นปืนขนาดกลางนะครับ จบที่เวลา หสิบสี่จุดห้าเก้า นะครับ กลุ่มของ X Carry เนี่ยก็จะเป็นสีสีแดงนะครับ สองเส้นเห็นไหมเอ่ย สีแดงปึ๊บค่อยมาทางนี้นะครับ จริงๆยกกลุ่มเนี่ยนะครับ ผมปรับภาพการเล็งใหม่ เล็งต่ำลงมาหน่อยนะครับ กลุ่มก็จะอยู่เข้ากับตรงกลางโซน A นะครับ ก็อยู่ครบนะครับ ทั้ง เอ็กซ์ ไฟว์ ทั้ง X Carry ก็อยู่ครบ สิบแปด นัดนะครับ สุดท้ายเป็น พี สามหกห้า นะครับจบที่เวลา สิบห้าจุดเก้าเจ็ด นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กลุ่มจะอยู่แบบนี้เป็นแนวตรงก็ต่ำลงมานะครับ เนื่องด้วยขนาดปืนที่มันเล็กกว่านะครับ ชุดนอกเครื่องแบบนะครับ โดยมีเสื้อคลุมนะครับ ก็ผมทดสอบกับปืน X Carry กับปืน พี สามหกห้า นะครับ ซองเลเวลสอง ตัวนี้นะครับ และ Bitford Slim ที่ได้ก็คือ พี สามสองศูนย์ X Carry เนี่ยผมยิง สิบห้าจุดเก้าเก้า นะครับ กลุ่มกระสุนนะก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะแคบคล้ายๆกับชุดทำงานเลยนะครับ กลุ่มกระสุนก็จะประมาณนี้ครบ สิบแปด นัดนะครับ พี สามหกห้า เวลาก็จะบวกเพิ่มไปประมาณ หนึ่ง วิกว่าๆ ก็ครบ สิบแปด นัดเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกลุ่มมันจะบานกว่านะ เพราะว่าด้วยลำกล้องที่มันเล็กกว่า ต้องใช้ความพยายามมากขึ้นนะครับ ความปราณีตขึ้น อีกอย่างหนึ่งคือเป็นศูนย์เปิดนะ สุดท้าย พี สามหกห้า พกในนะก็จะเป็นที่กากบาทนะครับ เป็นสีแดงเนี่ย พี สามหกห้า พกใน ก็จะกลุ่มกระสุนก็จะประมาณนี้ แล้วยิงไปสิบยิงอยู่ในเป้าเนี่ยแค่สิบหกนัดนะครับ ก็ ถามว่ายิงเวลาเท่าไหร่ก็ได้ อันนั้นถูกต้องครับ แต่นี่คือผมบีบเวลาให้ภายใน สิบห้า วินาที ผมเลยต้องรีบเร่งยิงนะครับ สิ่งที่ทำได้ณตอนนั้นก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับการพกใน พกในก็ ใช้เจ้าซองตัวนี้เป็นซองเหน็บพกในนะครับ ซอง Alien Gear Proton นะครับ สามารถปรับเป็นพกนอกได้พกในได้มีเป็นช็อตแถมของผม มีหลายๆคนบอกว่าเออปืนเนี่ยมันเป็นปืนที่ดี แต่เราไม่เคยจับเลย เราไม่เคยยิงเลย เราไม่เคยเอาไปฝึกซ้อมเลยนะครับ จับมันใช้เลย เออเราพกมันอยู่ทุกวัน แล้วอยู่ดีมีเหตุต้องใช้เนี่ย มันจะใช้ได้ดีไหมนะครับ ก็เลยลองดูนะครับ ตัวนี้เป็น Sig Sauer พี สองสองหก Legion นะครับ คือเป็นปืนที่ดีมากนะครับ แต่ผมไม่เคยใช้เลย ไม่เคยใช้ ไม่เคยยิง พี สองสองหก เลยนะครับ ก็เลยเอามาลองยิงดูนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนัดแรก double นัดที่สองเป็นซิงเกิลเนี่ยโหเม็ดกระตุกไกลหัวแทบทิ่มเลย คือแบบหัวโยกเลยนะครับ สีวงกลมสีดำเลย เนี่ยนี่คือกลุ่มกระสุนที่ผม ยิงครั้งแรกแบบไม่เคยฝึกเลย แต่ปืนมันดีมากแต่ไม่เคยเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำได้นะครับ เวลาก็
สิบห้า จุดแปดหนึ่ง
สุดท้ายและท้ายสุดนะครับ ก็ยิงด้วย X ไฟว์ Legion นะครับ แต่อันนี้ก็คือแบบยิงในสภาพอากาศที่มัน <laughs> เลวร้ายจริงๆ เลวร้ายทุกอย่างเลย เราแบบแบบอยากลองขึ้นก็นี่ประมาณนี้แหละ เอ่อ สอง สองนัดล่างนี่ เป็นเพราะคนล้วนๆไม่ได้เป็นเพราะปืน คือปืนมีความแม่นยำอยู่แล้ว
ช่างแม่งช่างแม่ง
อันนี้คือกลุ่มกระสุนที่ได้ แล้วก็จบประมาณ สิบห้าถึงสิบหก วินาทีนะครับ ก็จบสำหรับ Dill ของ X ray Alpha เดือนละ Dill ของเดือนกันยายนนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดคือ ถ้าเรา มีปืนกระบอกเดียวทำงานด้วยปืนกระบอกเดียว แล้วเป็นการ show off force นะครับ เป็นการแต่งตัว ชุดทำงานเลยใส่เวสใส่เข็มขัดนะครับ หมวกเหล็กก็สมควรที่เป็น ซองปืน เลเวลสามนะครับ มีล็อกอย่างน้อยสองชั้น ปืนก็เป็นปืน full size นะครับ ถ้าทำงานที่มีปืนกระบอกเดียวสมควรเป็นปืน full size เลยนะครับ ติด red dot หรือไม่ อันนี้สุดท้ายแล้วแต่ความถนัด สุดท้ายแล้วแต่งบประมาณที่ เพื่อนๆมีนะครับ ถ้าทำงานโดยมีปืนหลักปืนรอง มีให้เลือกสองอย่างก็คือ ใช้เป็นตัวเลเวลสามเลย หรือใช้เป็นตัวเลเวลสองนะครับ ในส่วนของปืน ผมก็ยังแนะนำเป็น full size กับ compact ถ้าเราทำงานนอกเครื่องแบบนะ ก็จะเป็นซองพกนอกแบบขอให้มีล็อกสักหนึ่งชั้นนะครับ เพราะอย่างน้อยก็มีเสื้อคลุมปิดอยู่ ปืนจะเป็นปืน compact หรือเป็นปืน micro compact ก็สุดแท้แล้วแต่ทำงานปกปิดต้องพกซ่อนนะครับ ต้องทำตัวให้เนียนก็จะเป็นซองพกในนะครับ อาจจะไม่ต้องติดไอตัว magazine ก็ได้เราจะได้ปรับได้หลายองศานะครับ เป็นข้อพิจารณาให้เพื่อนๆได้นำไปพิจารณาว่าหน้างานของเพื่อนๆเป็นแบบไหน แล้วก็สมควรใช้อุปกรณ์ใช้ปืนแบบไหนในการทำงานนะครับ เริ่มต้นด้วย Presentation Drill ของโรนินนะครับ ก็จะมีการให้รู้จักไกปืนของตัวเองนะครับ การ transition นะครับ ต่อมาก็เป็นเรื่องของ Bill Drill จาก X-ray Alpha ก็จะได้ทั้งการชักปืนนะครับ การรู้จักซองนะครับ การยิงนัดแรกนะครับ การยิงซ้ำนัด การคุมปืนนะครับ การ move เคลื่อนที่จากที่หนึ่งไปที่หนึ่ง การยิงจากระยะไกล ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับเพื่อนๆ ก็ขอจบเดือนละ Dill นะครับในเดือนกันยาไว้เพียงเท่านี้ เดือนต่อไป Dill จะเป็นยังไง จะมีความสนุกหรือมีประโยชน์ยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับสำหรับเดือนนี้เดือนละ Dill กับ MuuMuu BadAss จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ